อ่าวันนี้เราอยู่กับน้องปลาเบโกะในภาพรวมเนี่ยผมกับพี่เจมส์ชอบ
ชอบมากๆเลยครับ
ชอบมากๆนะครับทำไซส์สักหน่อยนะลุงเนาะ
อยากไปลงบ่อดินเลย
<laughs> เดี๋ยวใหม่เดี๋ยวรอให้น้องใจเย็นก่อนนะครับ บ่อปลาคาร์ฟบ้านๆทำเองกับปลาคาร์ฟบ้านๆซื้อมาราคาถูกๆจะสามารถทำไซส์ปลาได้ขนาดไหน อุปกรณ์ของเราครับกะละมัง กับซีรีส์พิเศษ บ่อบ้านๆ ปลาบ้านๆไปดูกันเลย โอเคพี่เจมส์พี่เจมส์ถ่ายก้มลงต่ำๆลูกเดี๋ยวมันจะเห็นกางเกงพ่อ
โอเคครับ
กางเกงพ่อแตกดู <laughs> สวัสดีครับ YouTube พบกับคุณพ่อจอยนะครับวันนี้อยู่กับ
พี่เจมส์ครับ
วันนี้พี่เจมส์เป็นตากล้องอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ อ่าวันนี้เราอยู่กับน้องปลาเบโกะนะครับในซีรีส์บ่อบ้านๆปลาบ้านๆนะ หวังว่าคลิปนี้จะไม่เป็นซีรีส์เปียกบ้านยอด The Series นะผู้ชมนะสำหรับใคร <laughs> สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะ อี พี ก่อนๆนะครับ แนวคิดของการทำซีรีส์นี้นะก็คือเราจะนำเสนอปลาที่ราคาถูกนะผู้ชมนะปลาที่ราคาไม่ได้แพงอะไรมากมายแล้วก็เลี้ยงกันในบ่อที่เป็นบ่อทำเองนี่แหละบ่อเก้าตันของผมทำเองในงบ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนี่แหละเดี๋ยวผมอินเสิร์ตรูปให้ดูนะ ก็จะให้ดูว่าบ่อถูกๆปลาถูกๆจะทำไซส์ปลาหรือรูปร่างปลาทำคุณภาพของปลาออกมาได้ประมาณไหนนะครับโดยคลิปนี้นะ อี พี นี้เราจะได้เป็นน้องเบโกะนะครับขึ้นมาโชว์ตักขึ้นมาโชว์นะครับ ตัวนี้น้อง ภาพรวมในภาพรวมเนี่ยผมกับพี่เจมส์ชอบ
ชอบมากๆเลยครับ
ชอบมากๆนะครับผู้ชมตัวนี้คือ pattern ชอบมากๆแล้วก็เท่าที่ดูนะผู้ชมเท่าที่ดูด้วยสายตานะครับคิดว่าน้องน่าจะเป็นปลา
ตัวผู้
ตัวผู้ผมเดานะผมกับพี่เจมส์เดาว่าน่าจะเป็น ปลาตัวผู้นะครับกระดูก
อืม
ดูครีบว่ายนะแหลมๆตัวยาวๆเรียวๆแบบนี้นะครับเดี๋ยว ผมลองลูบดูเลยแล้วกันนะ อ่ะน้องน้องน้อง เนี่ยน้องจะเปรียวๆนะครับแล้วก็แรงเยอะนะครับโอ้โหเจมส์ จับนิดเดียวรู้เลยลูก
ตัวผู้
ตัวผู้ครับผู้ชมตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับครีบน้องครีบว่ายน้องสากมากๆนะครับ ลูบดูคือสากสากมือเลยเหมือนกระดาษทรายเลยนะผู้ชมโอเคเดี๋ยวเรารีบถ่ายกันเลยนะครับตามธรรมเนียมเดิมนะผู้ชมนะกระมังนี้เป็นกระมังที่ผมกับพี่เจมส์ทำขึ้นมาเพื่อวัดแบบง่ายๆนะครับโดยตรงนี้คือศูนย์นะผู้ชม ศูนย์นะ แล้วตรงนี้สามสิบห้า สี่สิบแล้วก็สี่สิบห้าเซนนะผมคิดว่าเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะวัดเดี๋ยวเราเดากันก่อนพี่เจมส์คิดว่าน้องจะยาวประมาณเท่าไหร่
ไม่เกินสี่สิบครับ
นี่เพราะว่าเกินอาจจะเกินไปนิดหน่อยนะแต่คงไม่ถึง ไม่ถึงสี่สิบสองประมาณนี้น่าจะสี่สิบถ้วนๆสี่สิบเอ็ดประมาณนี้เดานะมาเดี๋ยวเรามาวัดกันเลยแล้วกันนะครับ ผู้ชมก็ดูก่อนดู pattern น้องนะครับดู pattern น้องดูซูมิน้องนะผู้ชมอ่ะพี่เจมส์ลองถ่ายหลายๆมุมนะ พี่เจมส์ลองถ่ายหลายๆมุมเลยนะครับนี่นะน้องหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยน้องหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาวัดกันเลยนะ มันกำลังได้อะเจมส์ซูมิกำลังได้เลยดูดิ
อืมครับผม
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนาะ
ครับ
เอ้ย น้องจะไม่ยอมให้ถ่ายชม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องน้อง เดี๋ยวใหม่เดี๋ยวรอให้น้องใจเย็นก่อนนะครับ ผมไม่ได้วางยาสลบน้องนะ ก็แล้วน้องเป็นตัวผู้ด้วยไงผู้ชมพอน้องเป็นตัวผู้เนี่ยน้องก็จะประมาณนี้ครับ แรงเยอะนะครับ เท่าไหร่อ่ะ เฮ้ย
เลยสี่สิบ
เลยว่ะ เลยว่ะประมาณสี่สองสี่สามประมาณเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวน้องน้องเดี๋ยวนิ่งๆแป๊บนึงลูก ผมจะวัดที่หางนะทุกทุกตัวที่ไปอยู่ในซีรีส์บ่อบ้านๆปลาบ้านๆของผมผมวัดที่หางนะครับผู้ชมแจ้งก่อนนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนหมุนแป๊บนึง ไม่ใช่พี่เจมไม่ต้องพี่เจมถอยออกไปนิดนึงลูก
โอเค
อ่ะอย่างนี้ถนัดกว่านะ ขอพ่อขอดูด้วยว่ากล้องออกมาประมาณไหนโอเคอ่ะ อย่างนี้จะถนัดกว่านะครับ โอ้โหไม่ยอมเลยอ่ะเจมไม่ยอมเลยว่ะ <laughs> แต่จริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสเป๊ะๆขนาดนั้นเนาะประมาณก็ได้เนาะอ่ะได้แล้วได้แล้ว เฮ้ย มันสี่สิบสามอ่ะผู้ชม น้องน่าจะประมาณสี่สิบสามเซนนะครับสำหรับ ปลาเบโกะตัวนี้นะผู้ชมปลาคาร์ฟเบโกะของพี่เจมส์นะครับ
อนาคตทำไซส์ดีๆนี่มีเฮนะพ่อ
อ่าฮะพ่อว่ามันก็สวยอ่ะพ่อชอบ pattern มันมากเลย pattern พ่อชอบ pattern มันมากเลย ทำไซส์สักหน่อยนะลูกเนาะ
อยากไปลงบ่อดินนะ
<laughs> ตัวนี้ ผู้ชมคืออย่างนี้นะน้องเบโกะตัวนี้ผมเลี้ยงในบ่อปูนมาตลอดเพราะว่า คือจริงๆแล้วพี่เจมส์เขาอยากเอาไปลงบ่อดินแต่ว่าคือด้วย pattern ของน้องนะครับ ผมก็เลยอยากผมตั้งความหวังไว้กับน้องนะก็เลยก็เลยอยากให้น้องอยู่กับ บ่อปูนนะจะได้มองด้วยแหละนะครับดูพัฒนาการไปด้วยแหละ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะผู้ชมนะถ้าเกิดชอบนะครับยังไงผมฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับกดไลค์กด subscribe ช่องให้หน่อยนะครับถ้าเกิดมีงบเหลือเงินเหลือกันก็สมัคร member ก็ได้นะผู้ชมนะสมัคร member ได้ที่ด้านล่างนะครับเป็นการช่วยสนับสนุนเราสองคนพ่อลูกนะครับให้มี มีปลาสวยๆมี อาหารปลานะครับมีงบประมาณในการที่จะทำถ่ายคลิปอะไรต่างๆมาให้ผู้ชมได้ชมกันต่อไปนะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะแค่ผู้ชมกดไลค์กด subscribe ช่องให้กด กระดิ่งแจ้งเตือนให้แค่นี้ก็ถือเป็นการสนับสนุนแล้วแหละนะครับ โอเคผู้ชมเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้คุณพ่อจอยกับ
พี่เจมส์
ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีเด้อเด้อจะเด้อ
บ๊ายบา
bye bye
ย
เงียบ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 ไอ